ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมช่างเอกลพบุรีนะครับ YouTube ช่างเอกลพบุรีนะครับ วันนี้พอมีเวลานะครับก็ เดี๋ยวจะออกไปขับมอเตอร์ไซค์ เลาะยิงปลาช่อนปลาลอยดูนะครับเพราะเนื่องจากเมื่อคืนเนี่ยค่อนข้างอากาศค่อนข้างเย็นนะครับ พอมีแสงแดดอากาศอุ่นๆเนี่ยปลาช่อนมันก็จะลอยดีนะครับ ก็เดี๋ยวนัดกับลุงนายไว้แล้วครับ เดี๋ยวลองไปขับรถ เลาะ ดูตามคลองครับเดี๋ยว ไปกันเรื่อยๆ ก็อุปกรณ์ที่มีก็เป็นปืนบกครับผมติดลอกเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีลังน้ำแข็งแบบแช่น้ำดื่มกินนะครับแล้วก็ไว้แช่ปลาด้วยแล้วก็เป็นดอกสำรอง ก็อุปกรณ์พร้อมนะครับไปครับ นี่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราลองนั่งดูชายผักมันมีปลาขึ้นครับ มันน่าจะมีออกมาลอยบ้างครับชายผักนี้ ก็ลองดูเดี๋ยวมันน่าจะออกมาขึ้น หายใจครับเดี๋ยวลองดูกัน นั่งเฝ้าก่อนครับ สายใหญ่ครับ ใหญ่ใหญ่ สายใหญ่ครับสายใหญ่ครับ ช่อนครับ หัวเลยครับ ร้อยหัวครับ ช่อนสวยๆครับช่อนสวยๆ4 5ไอ้เครื่องครับตัวนี้ หัวเลยครับร้อยหัวเลย นี่ครับ ไอ้เครื่องครับ ตัวดีตัวดี ไหนน้ำเย็นในถังเว้ย ไอ้ดีครับ ไปกันต่อครับนู่นดูลุงไหนครับ ลุงไหนได้กี่ป๊อกแล้ว ป๊อกหนึ่ง นี่ครับ ไอช็อตฟุกๆนี่คือ <laughs> มันคือบ่อยแท้ เดี๋ยวดูครับ ติดป่า สองตัวเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจับให้ดูครับ นี่ครับ ตัวใหญ่นะครับไม่เล็กนะครับ เบลอเลย เดี๋ยวไปนู้นก่อน ต้องติดกิ่งเทศ หนามไม่ใช่ลาบ นี่ครับ มันลอยอยู่คู่กันครับ เดี๋ยว หนามประตุนครับ ขอสร้างเท้าก่อน ขึ้นง่ายได้ ผมให้ดูบนครับ พันอะไรนักหนาเนี่ย ครับ ทีเดียวสองตัวครับ ครับ ดูกระบอกครับ นู่นครับระยะนู่นเลย ครับ มันซ้อนกันครับซ้อนกัน ขึ้นตัวนี้ค่อยๆจิบตัวอยู่ข้างหลังผมยิงปุ๊บซ้อนเลย ตัวเข้าหาง ตัวเข้า เต็มๆครับ ตัวเข้านี่เลย ตัวทะลุหางเท่ากันเดะเลยครับนี่ ประมาณ ครึ่งโลได้2 ตัวโลแพ็คคู่ ปืนยิงปลาช่างเอกลพบุรีครับ จะโดป๊อกครับ ใช้3-4 ขีด ใช้ปลาเค็มครับ โดป๊อกจะโดป๊อก ยักษ์ไก่ครับ เกือบขาด ยักษ์ไก่สายเถื่องครับ4 ขีดได้ตัวนี้ จิบจิบ ได้ครับ สะสมไว้ครับ เดี๋ยวก็หลายโลเอง ตัวใหญ่ๆ ทนร้อนนะครับใจเย็น หญิงแผ่คมๆก็ได้เรื่องครับช่อน ระยะไกล พอได้ครับหัวพังเลยครับเนี่ย ลอยหัวเลย2 ขีดฝ่า3 ขีดเอาแล้ว เย็นแล้ว หายต่อครับ หลายตัวแล้วครับ หายต่อ เครื่องครับใช้เครื่องครับ3-4 ขีดได้ครับตัวนี้ เครื่องอยู่ ครับ โอ้ครับ หลายตัวแล้วครับนี่ ครับ 4-5 ตัวแล้วครับ ปึ๊บ เก็บหมดครับหน้านี้ ชมกำลังลอยเลยครับ เรียบร้อยครับ ดินมาติดปลาถโหนนะครับปลาติดครับ ติดปลาครับ ต้องลง ตัวนี้ต้องลง ใหญ่ครับเครื่อง เดี๋ยวเอาปลาก่อน เดี๋ยวปลาเข้าดี โอ้โห เครื่อง ลูกดอกเสีย โอ้โหดอกติดครับ เดี๋ยวปลาขึ้นไปก่อน ดอกเดี๋ยวค่อยว่ากัน ครับ อ๋อ สายใหญ่ครับ เดี๋ยวลองงมลูกดอกก่อน ต้องลงเลยครับ ดูปานครับ นี่สายสวยเลยครับ เป็นโลครับตัวนี้8 ขีดโลงได้นี่ ชมกันครับถ่ายไม่ทันครับกล้องไม่ได้เปิด ปลารีบถอยลงก็ยังได้อีกหนึ่งป๊อกครับ ไปดูกันไปครับไปดูกันต่อครับ โดนอะไรไม่รู้เนี่ย
นิน
ไหนดิ ปืนใหม่เขาเอ้ยโชว์ปืนใหม่หน่อย
นินมันนิน
ปืนใหม่ปืนใหม่ สองตัว
โดนด้วย
หญิงที่หน้าสั่น
อืม
นี
เอ่๊ ใหญ่ด้วยฮะ
เสื่องด้วยเป็นไง
เออ ทำไมกูไม่เห็นวะ
ตาเองไม่ดีไง
โอ้โหไอ้เหี้ยตัวเบ้อเร่อ้เลยดูตั้งนาน
โอ
ยอดอ่ะ
เม็ดสุดท้ายครับ ก่อนกลับบ้าน ครับก็สรุปผลงานยามเย็นนะครับ ก็ค่อนข้างจะเย็นๆเลยครับ5 โมงเย็นเลยวันนี้ผมก็ลุงนาย2 คน เดี๋ยวขอตัว ลาท่านผู้ชมกลับบ้านไปก่อนครับเดี๋ยวจะสรุปผลงานให้ดูครับมาดูผลงานขี่มอเตอร์ไซค์ยิงปลาช่อนกัน เดี๋ยวเปิดรังให้ดูลุงนายได้เยอะไหมแล้วเนี่ย
ไม่ต้องถาม คือขอตอบ
20 กว่า นี่ครับ งาน
เอาไปแล้วสี่ห้า
ก็พอได้ครับ
ได้ไปสี่ห้าตัวมั้ง
3
เนี่ยแหละเลาะ
4 5 6 7 8 9 ตัว10 ตัวครับ
ไหนดูดิ
นี่
โอ้โหไซส์เป็นไง
เอาเป็นที่ได้เป็นที่ได้
โอ้
ก็
ย
ฝากติดตามช่อง YouTube ช่างเอกลพบุรีด้วยนะครับแล้วก็
โชว์เขาเลย ได้3ตัวเอง
Facebook ช่างเอกลพบุรีครับเพจ
เขาสอยเอาสอยเอาเลย
ปืนยิงปลาและอุปกรณ์ยิงปลาช่างเอกลพบุรีนะครับ
ได้ไหมยังอ่ะ ก็มาอย่างเงี้ย
ก็ อย่าลืมกด
เนี่ย
กระดิ่งเพื่อ
เป็นวัน
จะได้
ร้อย
รับชมคลิปต่อๆไปนะครับ
เป็นวันเนี่ยร้อย
จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนจากเรานะครับเดี๋ยวมีเวลาผมก็จะออกทำคลิป
ขี่ลงหลายขั้น
ให้ชมเรื่อยๆนะครับถึงเทคนิคการยิง
ขี่ลงไปหลายขั้นแล้ว
ในมุมต่างๆทั้งบนบกและใต้น้ำนะครับคลิปนี้ผมช่างเอกลพบุรีลาไปก่อนครับ
ขึ้นหน้าเรา